สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ สามเหรียญ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกโหยหา โหยหาความรักที่อบอุ่น แล้วก็อยากที่จะสร้างครอบครัวค่ะ อยากที่จะมีความรักที่มันสมบูรณ์แบบเนาะ มันเหมือนกับวาดฝันวาดอนาคตกับเขาคนนี้ไว้แล้วค่ะ เก้าไม้ อุปสรรคปัญหาระหว่างคู่ของคุณมันก็เหมือนเป็นเรื่องของทัศนคติมุมมองค่ะ เรื่องของแนวคิดเนาะ ที่บางครั้งบางทีมันก็อาจจะมีอยู่ ข้อนึงที่คุณกับเขาเหมือนกับยังค้านกันอยู่ ยังขัดกันอยู่นะ ยังปรับกันไม่ได้ในบางมุมบางข้อค่ะ เจ็ดถ้วย แต่เขาก็เป็นคนที่ถูกใจคุณนะ เขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยค่ะ หรือว่าในตอนนี้ชาวธาตุลมนะคะ อาจจะมี เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดคิดเยอะคิดมากอะค่ะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับเขาคนนี้นะ Eight of Swords นะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเนาะ อาจจะมีแบบความเห็นต่าง ความเห็นไม่ตรงกัน ระหว่างคุณกับเขา King of Pentacles ค่ะ แต่ก็ยังรักเขาอยู่ ยังไงแล้ว เขาคนนี้เป็นที่หนึ่งในใจของชาวธาตุลมค่ะ หกไม้นะคะ Eight of Pentacles เหมือนกับที่ผ่านมาคุณรอเวลาเนาะ คุณรอเวลาให้ความรักเติมเต็ม คุณรอเวลาให้มัน เอ่อ เกิดความเชื่อมั่น ว่าเขารักคุณแบบจริงจังแค่ไหน เขาจริงจังจริงใจกับคุณแค่ไหน เหมือนคุณใช้เวลาที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกับเขาคนนี้ค่ะ ในหลายๆคู่นะคะ ที่มีปัญหากัน มีเรื่องขัดแย้งกันเนาะ ในช่วงนี้ ในเดือนนี้จะได้กลับมาคุย จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันเนาะ ในหลายๆคู่ค่ะ อ่า ถ้ามีการ move on กันไปหรือเงียบๆกันไปเนาะ จะมีการกลับมาคืนดี return กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ Eight of Cups ค่ะ อ่า ในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นไปได้สูงมากๆว่าชาวธาตุลมนะ มีโอกาสที่จะได้ของขวัญของรางวัลจากคนรัก หรือว่าคนรักมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับชาวธาตุลมนะคะ อืม เป็นไปได้สูงมากๆ อืม ที่ผ่านมาเนาะ ชาวธาตุลมอาจจะมีเรื่องผิดใจกับเขา มีเรื่องแบบอาจจะเข้าใจผิด มีเรื่องคิดเยอะคิดมาก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง เป็นเรื่องของความหวาดระแวงอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ ในช่วง เดือนนี้จะดีขึ้น เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ชาวธาตุลมเป็นคนคิดเยอะคิดมากเนาะ เราก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิด บางทีบางครั้งเครียดไปเพราะความคิดของตัวเองนะ อืม ในตรงนี้เพราะว่าตัวเองรู้สึกน้อยๆ รู้สึกว่าเขาแบบเทคแคร์ดูแลคุณน้อยลง เหมือนกับเขาให้ความสำคัญคุณน้อยลงอะค่ะ บางทีบางครั้งมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็อาจจะติดงาน เขาเองก็อาจจะติดงาน แล้วมันทำให้เวลาที่จะเจอกันน้อยลงเนาะ อืม บางทีบางครั้งมันก็ต้องใช้เหตุผลในความสัมพันธ์นะคะ อื ในตรงนี้ด้วยพลังงานแล้วอะค่ะ ก็ถือว่ายังประคับประคองความสัมพันธ์ได้อยู่ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก ก็เหมือนกับเป็นเรื่องคิดเยอะคิดมากหยุมหยิมกวนใจของชาวธาตุลมอะค่ะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เก้าไม้ค่ะ Judgment เหมือนปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆเนาะ เขาก็เหมือนกับบางทีบางครั้งเขาก็เครียดเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ แต่ยังไงแล้วใจเขายังมีคุณ เขายังรักคุณอยู่ อืม ห้าถ้วยเหมือน เอ่อ ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะมีหลายๆเรื่องที่ขัดขัดกัน อาจจะมีปากเสียงกันหยุมหยิมกวนใจเนาะ อืม ทั้งห้าถ้วยแล้วก็ เอ่อ เจ็ดไม้ตามมาด้วยหกไม้นะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นยังไงแล้วเขาก็พร้อมที่จะเคลียร์ใจเนาะ เดี๋ยวหายโกรธหายงอนก็กลับมาคุยกลับมาดิวกันใหม่ค่ะ และเขาเองก็เหมือนกับในช่วงนี้ตอนนี้ในเขาเรียกอะไรเขามีโครงการหรือว่าเขาคิดหาอยากทำในธุรกิจใหม่ๆ หรือจะอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือเป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะยุ่งหรือไม่มีเวลานั่นเองเนาะ ในตรงนี้อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันได้ อาจจะทำให้ เอ่อ กระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์ได้ค่ะ King of Swords หกถ้วย แต่ยังไงแล้วเขาก็ยังแบบมีคุณอยู่ในใจเสมอ ถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้เลือกที่จะ move on นะ ยังไงแล้วเขาก็เลือกที่จะขอโอกาสเลือกที่จะ เอ่อ เคลียร์ใจมากกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ The Chariot ขึ้นมาเนาะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะงานเข้างานเยอะงานยุ่งเนาะ Wheel of Fortune เป็นช่วงเวลาที่ชีพจรลงเท้าเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับเขานะคะ ก็อาจจะทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับชาวธาตุลมเนาะ สามดาบค่ะ พลังงานของแบบเรื่องของความขัดแย้งกัน ไม่คิดเห็นไม่ลงรอยกันในตรงเนี้ย มันมีพลังงานขึ้นมาเนาะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ อาจในหลายๆคู่ค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงขึ้นมาเนาะ แล้วมันอาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักสำหรับเขาแล้วบางทีบางครั้งติดงานเวลาที่เคยแบบ มีให้กันก็อาจจะน้อยลงกลายเป็นปัญหาของเรื่องความหึงหวงเข้ามาแทนที่ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีประเด็นเข้าใจผิดกันได้ระหว่างคุณกับเขานะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย King of Wands ค่ะ สองถ้วย The Fool เขามีใจให้กับคุณนะคะ รักครั้งนี้เขาก็มั่นคง เขาจริงจัง เขาไม่ได้อยากแค่จะคุยแก้เหงาแก้ซึง ไม่ได้อยากที่คบแบบเล่นๆนะ คบแบบคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่มันลงตัวถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะค่ะ เนี่ยสองถ้วยเนาะ คุณเป็นคนที่ถูกใจเขา เป็นรักแรกพบของเขา เขารู้สึกว่าเขาเจอคุณแล้วเขาถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอเนาะ เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกสบายใจค่ะ คุณเป็น safe zone ของเขา Queen of Cup ค่ะ Death คุณเป็นคนที่น่าค้นหาเนาะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขา Queen of Swords อืม เขารักเขามีใจให้กับคุณนะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่าคู่ที่โกรธกันจะได้กลับมาคืนดี return กันไหมเอ่ย จะได้เคลียร์ใจกันไหมเอ่ย อ่ะ เจ็ดดาบค่ะ เก้าดาบ เรื่องคิดเครียดระหว่างคุณกับเขาเนาะ หกดาบในหลายๆคู่อะ เหมือน เอ่อ มีการแบบประชดประชันกัน บอกเลิกบอกลากันอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะเป็นช่วงที่โกรธ เป็นช่วงที่โมโหไปนะ แต่บอกเลยว่าหลังจากนั้นเครียดเองค่ะ ชาวธาตุลมเนาะ อ่า สามไม้ขึ้นมาแล้ว Eight of Pentacles King of Cup โอเคค่ะ ผู้ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะ เดี๋ยวจะได้กลับมาคืนดี return เดี๋ยวจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะยังไงแล้วพลังงานของความรักยังอยู่ค่ะ ยังไม่ได้คิดที่จะ move on เนาะ ยังไงแล้วก็เป็นช่วงที่โกรธที่งอนกันไป สุดท้ายแล้วหายโกรธหายงอนกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาเคลียร์ใจกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย ขึ้นมาเป็นเก้าถ้วยค่ะ The High Priestess Strength Eight of Wands อืม ถึงยังไงเนาะ ถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์จะดีแค่ไหน แต่ชาวธาตุลมมันก็เหมือนกับว่า เอ่อ ไม่หยุดที่จะคิด หรือไม่หยุดที่จะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดให้มันเป็นความเครียดใน เอ่อ ในสมองในหัวตัวเองอะค่ะ ในตรงนี้นะ ก็ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเองนะคะ สำหรับชาวธาตุลมเนาะ เพราะเป็นคนชอบคิดเยอะคิดมากค่ะ บางทีบางครั้งเป็นจิตมโนเนาะ บางทีสิ่งที่คิดก็ยังไม่เป็นสิ่งที่เกิดนะ แต่เก็บไปคิดแล้ว เก็บไปมโนเอาแล้วอะค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นความเครียดของชาวธาตุลมเองนะ มีความไม่สบายใจค่ะ เหมือนกับว่า อืม มีความอึมครึมไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกคุณสัมผัสได้ หรือว่าคุณมี sixth sense ที่ เอ่อ รับรู้ได้ว่า เอ่อ เหมือน รักก็รักแหละ แต่มันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง มีอะไรบางอย่างที่คุณกับเขายังต้องปรับกันอยู่ ยังต้องจูน ยังต้องเคลียร์ใจกันอยู่นะ แต่ว่าถึงกระนั้นเถอะค่ะ ถึงจะมีอะไรที่ไม่สบายใจ ถึงจะมีอะไรที่รู้สึกหวาดระแวง แต่สุดท้ายแล้วอะ ยังไงก็ยังอยากที่จะมีเขาไว้ใกล้ๆ ยังไงก็ยังอยากที่จะอยู่ใกล้ๆเขา เขาเป็น safe zone ของคุณค่ะ อืม Eight of Wands ขึ้นมาเนาะ เหมือนความคาดหวังในความสัมพันธ์นะคะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่า เอ่อ มีการตกลงที่จะมั่น ที่จะแต่งงานกัน ที่จะวางแผน ที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ในระดับที่มันชัดเจนเลย ในระดับที่แบบ เอ่อคุยเขาเรียกอะไรเหมือนคุยเรื่องเอ่ออาจจะมี คุยเรื่องการมั่นคุยเรื่องการแต่งงานคุยเรื่องการซื้อบ้านซื้อรถที่เป็นอะไรที่เป็นความมั่นคงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ Justice นะคะ หกเหรียญ สามดาบ The World และเก้าเหรียญอ่ะอย่างที่มิกาบอกนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นจริงจังขึ้นส่วนตรงนี้พลังงานขึ้นมาเนาะยังไงแล้วก็ เขาคนนี้แหละคือคนที่คุณเลือกแล้วคือคนที่คุณเปิดใจแล้วคือคนที่คุณแบบ จะไปต่อ เขาเรียกสร้างครอบครัวร่วมกันจริงจังในความสัมพันธ์มากๆค่ะ อ๋อสามดาบขึ้นมาในตรงนี้ก็มีเรื่องให้ระมัดระวังเรื่องบุคคลที่สามที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์หรือว่าความหวั่นใจความหวาดระแวงที่คุณมีกับเขาในเรื่องของความหึงหวงเนาะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอะค่ะบางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องที่เอ่อเขาอาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้แบบ เอ่อเปิดโอกาสด้วยซ้ำแต่มันเป็นเหมือนความมีเสน่ห์ของเขาแหละที่ทำให้มีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายเนาะมันเหมือนกับว่าเป็นคนอื่นๆที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะและทำให้มีปัญหามีประเด็นกันนะแต่สุดท้ายแล้วปัญหาเหล่านี้มันจะคลี่คลายมันจะหมดไปค่ะคุณกับเขาต้องแบบ เขาเรียกเปิดใจคุยกันเคลียร์ใจกันเนาะในตรงนี้เคลียร์ใจกันได้คุยกันได้ค่ะ ด้วยพลังงานแล้วอ่ะคุณจะเหมือนกับน้อยน้อยใจเนาะเหมือนกับเวลาที่เขาให้กับคุณมันอาจจะไม่มากพอหรือเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลา take care คุณในช่วงนี้แล้วมันทำให้คุณรู้สึกหวั่นรู้สึกหวาดระแวงรู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์นะคะยังไงเราก็ต้องหาเวลาที่จะคุยที่จะเคลียร์ใจกันนะคะเพราะยังไงแล้วพลังงานของไพ่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะเพียงแต่ว่าปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นก็อย่างที่มิกาบอกไปนะว่ามันเป็นแนวทางค่ะที่จะทำให้คุณกับเขาได้ปรับตัวกันได้แบบ เออเขาเรียกอะไรมันจะไม่ได้เกิดปัญหาเนอะถ้าคุณใช้เหตุผลในการคุยในการที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณนะคะเพราะถือว่ายังไงแล้ว มันเป็นอะไรที่ต้องเจอมันเป็นอุปสรรคที่จะเข้ามาคือทุกคู่ต้องเจออยู่แล้วอะค่ะเรื่องของปัญหาเนาะเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการแบบ เอ่อคุยกันเคลียร์ใจกันใช้เหตุผลกันให้มากๆค่ะในตรงนี้ก็จะสามารถทำให้ชาวธาตุลมกับคนรักผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะราศีเมถุนตุลและกุมเนาะก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ